สวัสดีค่ะนักเรียนต่อกันเลยนะคะ อีกคลิปหนึ่งซึ่งเป็นการเรียนต่อกันต่อในเรื่องของเลขยกกำลัง ในคลิปนี้จะเป็นการเขียนจำนวนที่มีค่าน้อยๆให้อยู่ในรูปของสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ ค่ะ การเขียนจำนวนที่มีค่าน้อยๆให้อยู่ในรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์สำหรับคลิปนี้เช่นเคยนะคะ ก่อนที่เราจะได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกัน นักเรียนจะต้องทราบก่อนว่า เมื่อเสร็จจากการเรียนคลิปนี้นักเรียนสามารถใช้เลขยกกำลัง ในการเขียนแสดงจำนวนในรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ได้ นักเรียนคะ สัญกรณ์วิทยาศาสตร์ ก็คือสามารถเขียนจำนวนมากๆ หรือจำนวนน้อยๆ ให้อยู่ในรูปเลขยกกำลัง เราจะเรียกเลขยกกำลังดังกล่าวว่าสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ การเขียนจำนวนในรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ คือการเขียนจำนวนในรูป a คูณสิบยกกำลัง n เมื่อ a มีค่าตั้งแต่หนึ่งแต่ไม่ถึงสิบ และ n เป็นจำนวนเต็ม นักเรียนคะ ในคลิปนี้เราจะพูดการเขียนสัญกรณ์วิทยาศาสตร์แทนจำนวนที่มีค่าน้อยๆ ซึ่งในรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ก็คือเขียนในในรูป a คูณสิบยกกำลัง n เมื่อ a มีค่าตั้งแต่หนึ่งแต่ไม่ถึงสิบและ n เป็นจำนวนเต็ม เรามาดูตัวอย่างกันว่า ถ้าเราคุณครูมีจำนวนที่มีค่าน้อยๆ เราจะเปลี่ยนให้อยู่ในรูป a คูณสิบยกกำลัง n หรือในรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ได้อย่างไร ข้อที่หนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปดสามศูนย์หก ซึ่งจากความรู้เดิม นักเรียนสามารถเปลี่ยนให้อยู่ในรูป แปดพันสามร้อยหก ส่วนด้วยหนึ่งล้าน หรือเขียนให้อยู่ในรูป แปดจุดสามศูนย์หก คูณสิบ ยกกำลังสาม ส่วนด้วย สิบกำลังหก หรือใช้ความรู้ในเรื่องของการหารเลขยกกำลัง ที่มีฐานเหมือนกัน นำเลขชี้กำลังมาลบกัน ก็จะมีค่าเท่ากับ แปดจุดสามศูนย์หก คูณสิบ ยกกำลังสามลบหก เพราะฉะนั้นการเขียน ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปดสามศูนย์หก ในรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ก็จะมีค่าเท่ากับ แปดจุดสามศูนย์หก คูณสิบ ยกกำลังลบสาม อีกข้อนะคะนักเรียน ศูนย์จุดศูนย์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 เจ็ดสอง ก็จะมีค่าเท่ากับ เจ็ดสิบสอง ส่วนด้วยหนึ่งล้าน หรือเขียนอีกในรูปหนึ่งก็คือ เจ็ดจุดสอง คูณสิบ ส่วนด้วย สิบกำลังหก จะมีค่าเท่ากับ เจ็ดจุดสอง คูณสิบ ยกกำลังหนึ่ง ลบหก หรือมีค่าเท่ากับ เจ็ดจุดสอง คูณสิบ ยกกำลังลบห้า เป็นไงล่ะคะนักเรียน เราจะเห็นว่าตัวอย่างทั้งสองตัวอย่างเป็นจำนวนที่มีค่าน้อยๆ เราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ ซึ่งรูปแบบในการเขียน นักเรียนจะเห็นว่ามีหลายขั้นตอน แต่ถ้าเรามาสรุปเป็นวิธีลัดและเราสามารถทำได้เลย เราก็อาจจะสรุปได้ดังนี้ก็คือ เราเลื่อนจุดมาอยู่ที่ตัวเลขที่มากกว่าศูนย์ ตัวแรก แล้วนับจำนวนที่เราเลื่อนมาว่ามีกี่ตัว ก็คูณด้วยสิบ ยกกำลังเป็นจำนวนเต็มลบเท่ากับจำนวนที่เราเลื่อนมา นักเรียนคะ เราลองนำแนวคิดที่เราบอกว่าเราจะต้องเลื่อนจุดมาอยู่ที่ตัวเลขที่มีค่ามากกว่าศูนย์ตัวแรก แล้วนับจำนวนที่เราเลื่อนมาว่ามีกี่ตัว ก็คูณด้วยสิบยกกำลังเป็นจำนวนเต็มลบ เท่ากับจำนวนที่เราเลื่อนมา เรามาดูจากตัวอย่างทั้งสองข้อที่คุณครูได้อธิบายในสไลด์ที่ผ่านมา จะเห็นว่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปดสาม ศูนย์หกสาม เราเลื่อนจุดลงมาอยู่หลังแปด เราเลื่อนลงมาหลังแปด เราข้ามมาอยู่สามตัว ถ้าสรุปตามแนวคิดเราก็จะได้ว่า แปดจุดสามศูนย์หกสาม คูณสิบยกกำลังลบสาม ข้อที่สอง ศูนย์จุดศูนย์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 เจ็ดสอง เราเลื่อนจุดลงมาหลังเลขเจ็ด เลื่อนข้ามมาห้าตัว ห้าตำแหน่ง ซึ่งจะเขียนให้อยู่ในรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ก็คือ เจ็ดจุดสอง คูณสิบยกกำลังลบห้า เป็นไงคะนักเรียน ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ การเขียนจำนวนที่มีค่าน้อยๆให้อยู่ในรูปของสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ ถ้าเรามีหลักการและแนวคิดที่เราบอกว่าเราเลื่อนจุดมาอยู่ที่ตัวเลขที่มากกว่าศูนย์ตัวแรก แล้วนับจำนวนที่เราเลื่อนมาว่ามีกี่ตัว ก็คูณด้วยสิบยกกำลังเป็นจำนวนเต็มลบเท่ากับจำนวนที่เราเลื่อนมา นักเรียนคะ เรามาทบทวนความรู้เดิม การเขียนจำนวนให้อยู่ในรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ คือจำนวนที่มีค่าน้อยๆ ตามความรู้ในสไลด์ที่ผ่านมา คุณครูให้นักเรียนทำใบงานนี้มีทั้งหมดอยู่หกข้อ นักเรียนทำใบงานนี้ส่งให้คุณครู แล้วถ่ายรูปลงใน ไลน์ นะคะ แล้วอย่าลืมส่งตามเวลาที่กำหนดด้วย คุณครูหวังว่าในสไลด์นี้ในคลิปนี้ นักเรียนคงจะมีความรู้ในเรื่องของการเขียนจำนวนที่มีค่าน้อยๆให้อยู่ในรูปของสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ